ขึ้นชื่อว่าขุนโจรปล้นฆ่าไม่ว่ายุคสมัยไหนก็ล้วนแต่เป็นหนุ่มหรือไม่ก็วัยกลางคนแทบทั้งสิ้นแบบที่หายากหรือแทบจะไม่เคยมีให้พบเห็นเลยก็คนที่เป็นขุนโจรชื่อก้องในช่วงที่มีอายุแก่เฒ่ามากแล้วหรือไม่หากมีจริงก็คงหมดเขี้ยวเล็บสิ้นลายกลายเป็นเสือเชื่องช้าถูกจับเอาได้ง่ายๆไม่นานมากนักหรอก แต่นั่นมันไม่ใช่กับเสือเนียมที่ชีวิตหักเหต้องกลายมาเป็นโจรใจเหี้ยมเอาเมื่อแก่เฒ่าแถมยังเป็นขุนโจรเฒ่าที่แพรวพราวไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมฉลาดหลักแหลม หูตาว่องไวกำลังวังชาเหนืออายุอานามไม่แพ้ดังวัยหนุ่ม แถมยังเป็นขุนโจรฉายเดี่ยวไม่มีก๊กมีเหล่ามีลูกสมุนเหมือนโจรก๊กไหนๆทั้งสิ้นบวกกับของดีที่มีติดตัวมาตั้งแต่สมัยหนุ่มก็เลยไม่เคยถูกตามจับตัวได้ง่ายๆหากเจอกันจะๆกับเจ้าหน้าที่ก็สามารถจะแหกฝ่าวงล้อมออกไปได้ทุกครั้งโดยที่เจ้าหน้าที่จะไม่รู้เลยว่าเสือเนียมหายไปทิศทางไหน จนได้ขึ้นชื่อว่าขุนโจรล่องหนหายตัวได้ นอกจากจะหนังเหนียวเพราะเคยถูกกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ที่ล้อมไว้หลายครั้ง เมื่อประทะกันและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยด้วยตาของตนเองแต่เรื่องล่องหนหายตัวที่เจ้าหน้าที่เข้าใจกันนั้นเสือเนียมไม่ได้เก่งกล้าวิชาอาคมมากมายขนาดนั้นหากแต่เกิดจากเจ้าหน้าที่ที่พากันยกโขยงเข้าไปปิดล้อมทั้งในและนอกเครื่องแบบหลายสิบนายจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เองและเจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งมาโดยเฉพาะจากในตัวเมืองเพื่อตามล่าจับตัวเสือเนียมโดยเฉพาะก็เลยแทบจะจำกันไม่ได้จากจำนวนของเจ้าหน้าที่ด้วยกันเองด้วยเหตุที่รู้กิตติศัพท์ของเสือเนียมเป็นอย่างดีอีกอย่างแม้เสือเนียมจะมีอายุแต่เป็นคนที่รูปร่างเล็กและดูไม่แก่นัก ด้วยความหลักแหลมของเสือเนียมก็แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าและร้องตะโกนชื่อของตัวเอง ว่าไอ้เสือเนียมมันหนีไปทางนั้นแล้วหนีไปทางนี้แล้ว ก่อนจะแกล้งยิงและวิ่งไล่หลอกล่อเจ้าหน้าที่ก็พากันวุ่นวายงงไปหมดแล้วเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนให้กับกลุ่มเจ้าหน้าที่ทุกๆครั้งแบบไม่รู้ตัว แต่ก็ยังนับว่าเป็นการดีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้เสือเนียมรู้สึกเบื่อหน่ายจากการถูกตามล่าอยู่บ่อยครั้งก็เลยหนีออกจากพื้นที่ไปกบดานอยู่แถวๆทางเหนือตอนล่างจนไม่นานก็ออกมาปล้นฆ่ากำนันที่มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่นั้นตายไปอีก2 รายเพื่อนำเอาทรัพย์สินมาใช้จ่ายในการหลบซ่อนตัวไปตามสถานที่ต่างๆแต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่แถบๆนั้นไม่ได้หนีไปไหนไกลเพราะว่ามีเพื่อนรักที่สนิทกันเมื่อครั้งสมัยหนุ่มที่มามีครอบครัวทำมาหากินอยู่ที่นั่นมานาน ให้การช่วยเหลือหาที่พักพิง ไม่ซ้ำที่เพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตได้ ที่เสือเนียมต้องกลายมาเป็นขุนโจรเฒ่าก็ด้วยสาเหตุเดียวกันกับเพื่อนรักผู้นี้เอง ที่ถูกลูกน้องและกำนันรังแกครอบครัวของตนเองรวมแม้กระทั่งกับชาวบ้านมานานในพื้นที่ที่เสือเนียมอาศัยอยู่กับครอบครัวมาตั้งแต่เกิดถึงขั้นขัดแย้งกันอย่างหนักเพราะเสือเนียมเองก็มีใจนักเลงอยู่พอตัวแม้จะอายุอานามมากขึ้นแล้วจนพวกมันบุกมาฆ่าลูกเมียของเสือเนียมตายเมื่อคราวที่แกไม่ได้อยู่ที่เรือนลูกเมียต้องมารับเคราะห์กรรมไปแทน ด้วยความแค้นก็เลยบุกไปฆ่ากำนันกับลูกน้องตายไปหลายราย ในครานั้น ถึงได้รู้ว่าเสือเนียมแกไม่ธรรมดาเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป เพราะว่ามีของดีเป็นลายอักขระมหายันต์อยู่ที่กลางแผงหน้าอก เมื่อคราวที่บวชอยู่ในวัดสมัยหนุ่มๆ ช่วงที่หลวงตาที่ชาวบ้านให้ความนับถือเป็นอย่างมากท่านยังไม่ได้มรณภาพและเก่งกล้าวิชาอาคมที่ใช่ว่าจะถ่ายทอดให้กับใครได้ง่ายๆจึงมีลูกศิษย์ลูกหาน้อยคนนักที่จะได้วิชาอาคมจากท่านและหนึ่งที่ได้วิชาอาคมที่รับการถ่ายทอดมาจากหลวงตาก็คือเสือเนียมนี่เองทำให้เสือเนียมอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดจากของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดจนก๊กของกำนันกับลูกน้องที่เหลือรอดต้องพากันแตกกระจายหนีตายไปกันจนหมดเสือเนียมก็เลยเกิดมีความเคียดแค้นกับคนจำพวกนี้อย่างฝังใจ เมื่อมีโอกาสฆ่าเป็นได้ฆ่าหากว่ารู้หรือว่าพบเจอ ไม่ปล่อยให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหรือผู้อื่นที่ไหนอีก จัดการสะสางฆ่ากำนันให้กับเพื่อนรักได้แล้วก็ยังแบ่งเอาทรัพย์สินเงินทองที่ปล้นมาได้มากมายจากการเก็บสะสมและคดโกงมาจากชาวบ้านของกำนันให้ไว้กับเพื่อนรักด้วยและยังอาศัยหลบซ่อนตัวอยู่เกือบครึ่งปีโดยไม่ออกไปเคลื่อนไหวที่ไหนจนเรื่องของเสือเนียมเริ่มเงียบถึงได้ล่ำลาเพื่อนรักนั่งรถไฟหวังจะขึ้นไปใช้ชีวิตบ้านปลายอยู่อย่างสงบทางภาคเหนือสุด จะได้ไม่มีใครรู้จักและหนีการไล่ล่าจากเจ้าหน้าที่ แต่ระหว่างที่อยู่บนรถไฟกลับเจอเข้ากับกลุ่มเจ้าหน้าที่หลายนายที่มีทั้งแผ่นโปสการ์ดนำจับรูปใบหน้าของเสือเนียมแผ่นใหญ่ ทั้งไถ่ถามและแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่อยู่บนรถไฟเพื่อตามล่าตัวทำให้ครั้งนี้เสือเนียมคิดว่าคงจะใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อเอาตัวรอดได้ยากจึงได้ตัดสินใจกระโดดลงจากรถไฟอยู่ระหว่างทางนั่นเอง เมื่อไม่ถึงที่หมายเสือเนียมจึงได้ตัดสินใจจะอยู่เสียที่นั่นเลยด้วยการเดินเท้าลอนแรมไปแถบที่เป็นผืนป่าแถวๆอุตรดิตถ์จับจองพื้นที่อาศัยทำกินผืนเล็กๆอยู่ที่ชายป่าด้วยการถากถางด้วยมือเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ค่อยมีบ้านเรือนของชาวบ้านมากนักในสมัยนั้น เลี้ยงชีพด้วยการปลูกผักปลูกหญ้าและเลี้ยงวัวอยู่เกือบ3 ปีด้วยทรัพย์สินจากการปล้นที่ติดตัวมาให้อยู่ได้อย่างสบายๆ แต่เพื่อไม่ให้เป็นจุดเด่นมากนักก็อยู่กินแบบชาวบ้านทั่วๆไป อายุช่วงนั้นก็ล่วงเข้า63 ปีเข้าไปแล้วคิดว่าคงไม่ต้องหลบซ่อนตัวหนีการไล่ล่าจากเจ้าหน้าที่อีกเพราะ3 ปีที่ผ่านมาไม่มีวี่แววว่าจะมีใครตามหาตัวเจออาจจะไม่มีใครจำได้แล้วหรือไม่ชื่อของเสือเนียมก็อาจจะถูกลืมเลือนไปแล้วมันกลับทำให้เสือเนียมเกิดเปลี่ยนใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นต่อไป จึงเก็บข้าวของหมายจะมาอาศัยอยู่กับเพื่อนรักอีกครั้งด้วยทรัพย์สินที่เหลือสามารถใช้จ่ายและกินไปได้จนตายเพราะมีความรู้สึกว่าตนเองยิ่งจะแก่เฒ่าลงไปทุกวันไร้ที่พึ่งพาหากว่าวันไหนเกิดเดินเหินไม่ไหวก็คงจะต้องนอนตายอยู่อย่างเดียวดายแน่นอนเริ่มรู้สึกปลงในชีวิตและสังขารผิดกับเมื่อหลายปีก่อนที่ผ่านมาแต่เมื่อเดินทางกลับมาถึงก็ได้รู้ว่าเพื่อนรักนั้นป่วยตายไปก่อนหน้านั้นแล้วเหลือเพียงแค่ลูกเมียที่ยังอาศัยอยู่ที่เรือนหลังเดิมโดยความยากลำบาก จึงได้แบ่งเอาเงินทองของตนให้ไว้เพื่อใช้จ่ายและตั้งตัว เพื่อนรักจากไปแล้วแต่ก็ยังดีที่มีเมียและลูกยังอาศัยอยู่ หวังจะฝากผีฝากไข้ด้วยเพราะต่างก็เคยช่วยเหลือกันและกันมาแต่เหมือนว่าโชคชะตาของเสือเนียมจะไม่ได้ใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างสงบเหมือนอย่างที่คิดและตั้งใจไว้ เหตุจากความโลภและเห็นแก่ตัวของสองแม่ลูกและรู้ความเป็นมาของเสือเนียมไม่ต่างกันกับเพื่อนรักที่ตายไปก็เลยถูกสองแม่ลูกหลอกล่อให้ทิ้งทรัพย์สินไว้ที่เรือนให้ออกไปช่วยงานในไร่ในช่วงสายๆแต่เมื่อไปถึงกลับปล่อยให้เสือเนียมอยู่ตามลำพังโดยที่สองแม่ลูกแอบไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เรื่องข่าวของเสือเนียมจนเสือเนียมถูกเจ้าหน้าที่ที่เหลือเพียงแค่3 นายบุกเข้าไปถล่มถึงกลางไร่แบบไม่ทันตั้งตัวเสือเฒ่าหนังเหนียวแต่ไร้เขี้ยวเล็บกลับสู้ไม่ถอย มีดพระที่ติดตัวมาก็ไล่ฟันเจ้าหน้าที่ไม่ยั้งสู้กับกระสุนปืนจนสามารถแย่งปืนมาได้แม้จะสู้เรี่ยวแรงแทบไม่ไหวแต่เพราะว่าหนังเหนียวก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่ซะเองที่ต้องบาดเจ็บไปทั้ง3 นายด้วยมีดในมือของเสือเนียมและถูกเสือเนียมแย่งปืนมาได้ยิงตายไป2 นายและอีกนายหนีไปได้เสือเนียมรู้สึกแค้นและคิดว่าคงถูกลูกเมียของเพื่อนรักหักหลังด้วยความที่โหดเหี้ยมและไม่เคยไว้หน้าใครถ้าคิดร้ายชั่วช้ากับตนจึงได้ย้อนกลับมาเจอลูกเมียของเพื่อนรักกำลังจะหอบเอาทรัพย์สินที่เหลือหนี จึงได้ยิงตายไปด้วยกันทั้งสองคนไม่สนแม้แต่คำร้องขอชีวิตเสียงปืนที่ดังสนั่นขึ้นทั้งจากที่ไร่และที่เรือนของเพื่อนรักทำให้เจ้าหน้าที่แห่กันเข้ามาล้อมอยู่รอบเรือน แต่ว่าครั้งนี้เสือเนียมไม่คิดที่จะหลบหนีอีกต่อไปแล้วเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องหลบหนีไปจนตาย โยนปืนทิ้งแล้วก็เดินลงมาจากเรือนยอมให้เจ้าหน้าที่จับกุมตัวเสียโดยดี เมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนจำเสือเนียมยังได้ฆ่าคนตายไปอีกเพราะชื่อของเสือเนียมเป็นใครได้ยินก็อยากจะลองของ จนมาถึงโทษประหารชีวิตในที่สุด ด้วยการยอมถอนอาคมขลังออกจากอักขระมหายันต์ด้วยความเต็มใจ สิ้นชื่อเสือเนียมหนังเหนียวไปในที่สุด